สวัสดีครับ วันนี้มาเช็ค Dell Optiplex ไม่ว่าจะเป็น เก้าศูนย์สองศูนย์ เก้าศูนย์สามศูนย์ เก้าศูนย์หนึ่งศูนย์ นะครับ แนวทางในการเช็คก็จะเหมือนกันหมด ส่วนนี้ผมรื้อมาแล้วเป็นบางส่วนนะครับ ก็น่าจะเข้าใจกันอยู่ มองคร่าวๆนะครับ อันนี้คือเป็นไฟ power supply ก่อนหน้านี้ผมได้ทำคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับไฟ power supply กับไฟสีส้มฝั่งนี้ไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เหลือคอนเทนต์ในงานตรวจเช็คมา อันนี้จะทำไว้นะครับ เผื่อใครเข้ามาดูก็จะเป็นแนวทางนะครับ ทำเองได้ก็โอเค ทำเองไม่ได้ก็เป็นแนวทางไว้สำหรับคุยกับช่างก่อนซ่อมเนาะ มาเริ่มกันเลย อันนี้จะเป็นเคสเช็ค ผมก็ยังไม่ได้เช็คอะไรมาก่อนนะครับ แต่ก็จะมาเช็คหน้างาน มีแรมนะครับ ก็ดูแล้วเบื้องต้นแล้วนะครับ ต่อเคเบิลให้ครบครับ ที่สำคัญก็จะมีตัวพอร์ต